ครับสวัสดีครับวันนี้โมโนโม Rayong พามาเที่ยวสิริปาร์คแอนด์ซูเนาะบรรยากาศเพราะว่าสีสันสวยงามเด็กน้อยมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยเนาะมีรถ สำรองรถด้วยเนาะครับผมแล้วก็บรรยากาศสีสันตรงนี้เหมือนเป็นบริเวณที่มาเที่ยวก็เด็ก ดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับผมผ่านมาทางบันไดทางนี้ครับผมมีรูปเสือหรือว่าเมื่อก่อนเขาเป็นสวนเสือศรีราชาเนาะแต่ว่าตอนนี้สวนเสือได้ ปิดตัวลงแล้วก็มาเช่า ทำสวนตรงนี้นะครับเป็นสิริปาร์คนะครับผมคือบรรยากาศก็คือ ใช้ได้ครับใช้ได้เลยเด็กๆก็มาเที่ยวกันได้เยอะแยะเลยเนาะก็ บรรยากาศดีครับผม ยังมีร่องรอยของสวนเสือศรีราชาก็ จะแคบลงนิดนึงแต่ว่า ถือว่าโอเคครับผมบรรยากาศดีครับผมยังไงมาเที่ยวกันได้นะครับผมโมโนโม Rayong วันนี้พามาเที่ยวครับผมแล้วก็ ถือว่าบรรยากาศดีครับร่มรื่นครับผมตอนนี้ก็ พาเด็กๆมาเที่ยวกันเนาะ เด็กๆอนุบาลเนาะมาเที่ยวกันก็ชมสัตว์ยังอยู่เยอะแยะครับสัตว์อยู่เยอะแยะมากมายเลยครับผม บรรยากาศดีมากครับผมตรงนี้ เป็น ไฮไลท์ที่เด็กๆจะเข้ามาเซลฟี่แล้วก็ถ่ายรูปกันเนาะที่ป้ายของสิริปาร์คแอนด์ซูครับผมเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตก ที่ให้ดูไปได้นะครับผม ครับผม น้ำตกแล้วก็มี รูปปลาสองตัวนะครับถ้าเด็กๆมายังไงก็อย่าลืมแวะเวียนถ่ายรูปตรงนี้กันนะครับผมเดี๋ยวพามาดูปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเยอะแยะเลยครับปลาคาร์ฟ เมื่อกี้ ผมได้ลงไปบ้างแล้วครับผมปลาคาร์ฟ สวยงามครับปลาคาร์ฟ ตรงนี้ร่มๆชัดเจนชัดเจนว่าย